ไปกันต่อละครคืนนี้กันบ้างแผนรักฉบับร้ายคุณผู้ชม ยังเป็นความครุกรุ่นของสองพี่น้องมิกและภูมิตอนนี้เปิดศึกชิงหัวใจนางเอกเรียบร้อย คนน้องก็จะจีบคนพี่ก็ชอบเหมือนกัน คือตอนนี้เจอหน้าปุ๊บเนี่ยภูมิพุ่งไปต่อยมิกเลย
อืม โอ้โฮ
แล้วฝั่งคนห้ามอย่างพี่ลูกน้ำแล้วก็น้องซันเนี่ยก็เกือบจะดึงไม่อยู่เหมือนกัน แต่แฟนๆไม่ต้องห่วงนะสองคนนี้ตีกันแค่ในเรื่องนอกจอเขารักกันดีค่ะ
โอ้โหเบาไปไหมน่ะ
ต่อยแรงมาก
วันแรกก็โดนต่อยซะแล้วอ่ะ
บวมเลย
ไหนอ่ะ โห ดูดิ
ดอกแรกก็ใกล้ด้วย
ใจร้ายมาก
แล้วบอกรักเขา
เออ คุณยังไงเนี่ย
โอ้ยจ่ายลงด้วยอ่ะ
เออ คุณ
หอมไม่เล่น
ดูแลหน่อยดูแลหน่อยดูแลหน่อย
เหมือน
ดูแลหน่อย
จริงเลยเมื่อกี้
ดูแลหน่อย คุณเจ็บไหม
เจ็บไหมครับ เล่นไปเรื่อยเลยเล่นไปเรื่อยเลยพรุ่งนี้ของเขา
อะไรออะไร
นี่เดี๋ยวเขามี กันใช่
จริงเลย
จริงเลยเมื่อกี้ใช้เต้นแรงมาก
อะไรเนี่ยเมื่อกี้น้องมิกน้องภูมิมาจ้องตากัน
ยังไงนะคะแปลกๆแล้ว
ตกใจแล้วนะหนึ่งนะ แต่ในเรื่องนี้คือคู่พี่น้องต้องติดตามนะคะคืนนี้แผนรักฉบับร้าย 20:40 น.ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ